สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น Arduino 101 เรียนรู้ Arduino ขั้นต้น คลิปนี้เป็น EP 03 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Arduino Programming เราจะได้เรียนภาษาที่เขียนโปรแกรมติดต่อควบคุมสั่งงาน รับ และก็ส่งข้อมูล กับบอร์ด Arduino ภาษาที่จะเรียนรู้คือภาษา Arduino ซึ่งโครงสร้างภาษาเป็น C++ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น บทที่ 3 ของ Arduino Programming เนื้อหาทั้งหมดจะเป็นใน หมวดของฟังก์ชันนะครับก็คือ ฟังก์ชันแล้วก็คำสั่งนะที่ทาง Arduino เนี่ยเขาออกแบบไว้มีคำสั่งอะไรให้ใช้บ้าง ตัวอย่างจะเป็นวงจร แบบหรี่ไฟนะครับก็คือจะมีอุปกรณ์ volume ที่ใช้ในการปรับค่าได้หรี่ไฟทำให้ แสงของ LED นะครับสามารถดับหรือสว่างได้ โดยจะใช้ฟังก์ชัน analog read แล้วก็ analogWrite นะครับ มาดูโค้ดกัน บรรทัดที่ 1 นะครับ ประกาศตัวแปร LED pin data type เป็น int เก็บค่าตัวเลขนะครับกำหนดค่าให้เป็น A4 ก็คือขา analog A4 ที่อยู่ ด้านล่างของ Arduino นะครับ ตัวแปรนี้ก็จะทำงานกับ ขา LED นะขา LED เพื่อเป็นการ จ่ายแรงดันไฟไปให้นะครับ บรรทัดที่ 2 ก็จะประกาศตัวแปร analog pin data type เป็น int เหมือนกัน เรากำหนดค่าเป็น A3 ก็คือขา analog A3 โดยตัวแปรนี้ก็คือจะไปต่อกับ อุปกรณ์ potentiometer นะครับ หรือ volume นั่นเอง ต้องให้ดูรูปครับถึงจะถึงบางอ้อเพราะว่ามันมีหลายรูปแบบ มีตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ ก็ตัวใหญ่ บรรทัดที่ 3 นะครับ ก็ประกาศตัวแปร var นะหรือ value data type เป็น int ให้ค่าเริ่มต้นเป็น 0 ใช้สำหรับ ไปรับค่าจากการ อ่านจากฟังก์ชัน analogRead ในฟังก์ชัน setup นะครับ เริ่มต้นมาเราก็ประกาศค่า serial.begin 9006 บรรทัดที่ 7 ก็สั่ง pin mode นะครับ ที่ขา LED pin ขา A4 นะ เป็นชนิด output นะครับ ในฟังก์ชัน loop ก็จะมีการให้ค่าตัวแปร value นะ val เท่ากับ analogRead ก็คือให้ไปอ่านค่าแบบ analog ที่ขา analog pin ก็คือขา A3 ค่าที่อ่านได้ก็จะเป็น ADC นะครับ ใน Arduino รุ่น Uno ADC ก็จะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1023 นะ จากนั้นเราก็มาสั่งให้ serial.println ก็คือแสดงค่าที่อ่านได้ แล้วเราก็สั่ง analogWrite นะครับ ที่ขา LED pin แล้วค่าที่ส่งไปก็คือค่าที่อ่านได้ ก็จะทำให้ LED นะครับ ดับหรือสว่างตามค่าที่ส่งไปนะครับ เพราะว่าค่าที่ส่งไปมันก็คือค่าของแรงดันไฟนั่นเอง มาดูแบบจำลองกันครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มี 3 ชิ้น LED ตัว R แล้วก็ตัว Volume นะครับ อย่างแรกเราก็เริ่มต่อตัว LED กับตัว R ก่อนตัวต้านทานนะครับ ขา 1 ตัว R ก็ให้ค่าที่ขาบวก แล้วก็เราจ่ายไฟนะครับจากขา A4 สายสีฟ้านะ ไปให้กับขา R ส่วน LED ขาอีกฝั่งหนึ่งของ LED ก็ต่อกาวนะครับ สายสีดำซึ่งต่อกาวมาจากบอร์ด Arduino ไฟ 5 โวลต์นะครับ สายสีแดงก็ไปต่อให้กับ Volume นะขาที่ 3 ส่วนขา A3 นะครับ จากบอร์ด Arduino สายสีเขียวก็ไปต่อเข้า Volume ซึ่งเป็น Data นะครับ เข้าที่ขาที่ 2 ขากลาง ส่วนขา 1 ก็คือรับกาวจากบอร์ดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามา Simulate นะครับ หรือจำลองการทำงานของวงจรดู จำลองการทำงานของวงจรบนเว็บไซต์ Tinkercad นะครับ Source Code ก็จากที่อธิบายไป ตอนนี้เปิด Serial Monitor นะครับ เรียบร้อย ค่าที่ได้ก็เป็น 0 ตลอด LED ยังไม่ติดนะ ก็จะขยับ volume ดูนะครับ ค่าเริ่มมาแล้ว ไฟ LED ก็ติดแล้ว ตอนนี้ค่าคือ 164 นะครับ ADC คือ 164 ขยับไปอีกเรื่อยๆนะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนแปลงตลอดไปเรื่อยๆนะครับ 600 กว่า 700 กว่า 800 กว่า จนสูงสุดก็คือ 1023 นะครับ มาดูการคำนวณ Vin นะครับ แรงดันไฟที่จ่ายให้กับ LED นะ รับมา 5 โวลต์ อ่านค่านะครับ ตอนนี้ปรับอยู่ตรงกลางก็ ADC ได้ 532 ADC มาจากไหน บรรทัดที่ 11 นะครับ ไป Analog Read มา ได้ค่ามา 532 จากนั้นก็ให้ serial.println นะครับ ก็แสดงที่ serial monitor เราก็เห็นตัวหนังสืออยู่ 532 บรรทัดที่ 14 ก็ analogWrite เขียนออกไปที่ LED pin ค่าก็คือ 532 หลอด LED ก็จะได้รับไฟแรงดันตามที่ปรับ volume มานะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณหาว่าแรงดันไฟที่จ่ายให้กับ LED มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้สูตรคำนวณหา ADC แต่ว่าเรารู้ค่า ADC แล้ว เราจะหา Vin ก็สลับสูตร Vin เท่ากับ 532 คูณด้วย 5 โวลต์ แล้วก็หารด้วย 1023 ก็จะได้แรงดันไฟมา 2.6 โวลต์ที่จ่ายให้กับ LED นะ มันเกินนะ มันเกิน แต่ว่าเรามีตัว R ตัวต้านทานไว้รับค่าส่วนเกินแล้ว หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับ ในคำสั่งของ analogRead แล้วก็ analogWrite หัวข้อต่อมาก็เป็น Analog Extension นะครับ เป็นส่วนเสริมของการทำงานแบบ Analog คือคำพูดของ Analog Extension นะครับ ผมแต่งขึ้นมาเอง เขามีคำสั่งเพิ่มเติมมา 2 คำสั่งนี้ ก็คือ Analog Read Resolution กับ Analog Write Resolution 2 คำสั่งนี้ใช้ได้เฉพาะบางบอร์ดเท่านั้นนะครับ ได้แก่บอร์ดของ Zero Deal แล้วก็บอร์ดตระกูลของ MKR Nano 33 แล้วก็ Portenta สองคำสั่งนี้นะครับ Analog Read Resolution และ Analog Write Resolution เป็นการตั้งค่าความละเอียดก็คือ resolution นะครับของการแปลงค่าที่ส่งคืนค่า เมื่อใช้คำสั่ง analogRead คือถ้าเป็นบอร์ดแบบ compatible AVR ขนาดของ ADC ก็จะเริ่มต้นที่ 10 บิต ค่าก็จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 1023 ส่วนบอร์ด Zero Deal ตระกูล MKR และ Nano 33 มี ADC 12 บิต ค่าก็จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 4,095 และบอร์ด Portenta H7 ก็จะมี ADC 16 บิต ค่าที่อ่านได้จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 65,535 การใช้งานคำสั่งนะครับ analogReadResolution parameter ที่ต้องการก็คือจำนวนบิต สามารถระบุความละเอียดในการอ่านได้ 1 ถึง 32 บิต แต่การทำงานสูงสุดก็ตามสเปคของบอร์ดที่ใช้งาน เช่น ถ้าเราใช้ Arduino Uno ซึ่งมี ADC 10 บิต แต่เราไปกำหนด 16 บิต หรือ 32 บิต ก็จะไม่มีผลเพราะว่าอ่านได้แค่ 10 บิต พอใช้คำสั่ง analogRead นะครับ ก็อ่านข้อมูลได้แค่ 10 บิต analogWriteResolution parameter ก็ต้องการจำนวนบิต สามารถระบุความละเอียดในการเขียนได้ 1 ถึง 32 บิต เช่นกัน ค่า default จะอยู่ที่ 8 บิต ก็คือช่วงข้อมูลจะเป็น 0 ถึง 255 การทำงานสูงสุดจริงๆ ก็ตามสเปคบอร์ดที่ใช้งานนะครับ เรากำหนดสูงกว่าที่สเปคบอร์ดมีให้ไม่ได้ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างครับ เนื่องจากตัวบอร์ดนะครับ ทั้งบอร์ดจริงแล้วก็บอร์ดจำลองผมหาบอร์ดที่เป็นตระกูลของ Zero นะหรือบอร์ดที่ใช้คำสั่ง analogReadResolution ไม่ได้นะครับ ดังนั้นจึงต้องมีการสร้างสิ่งแวดล้อมจำลองขึ้นมานะครับ โดยใช้วงจรรีไฟที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมาช่วย ในโค้ดก็คือเป็นการอ่านค่าจากขา A4 รับค่าจากตัว volume มาที่ขา A4 เพื่อจะไปจ่ายให้กับเลดดังนั้นมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวอย่างที่ผ่านมา ผมก็จะสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อใช้ในการทดสอบ โดยกำหนด Vref V reference แรงดันไฟที่จ่ายให้บอร์ดหรือวงจรนะครับ 5 โวลต์ Vin แรงดันไฟที่จ่ายให้กับ LED เท่ากับ 5 โวลต์ จ่าย 5 โวลต์นะครับ สูงสุดเท่ากับ Vref เลย เพื่อจะเป็นการบังคับว่าเมื่อเรากำหนด ADC resolution ไม่ว่าจะเป็นค่าใดก็ตาม 8 บิต 10 บิต 12 บิต หรือ 16 บิต ค่าที่อ่านได้มันจะเป็นค่าสูงสุดนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการดู ค่าของ ADC resolution เนี่ยก็เป็นไปตามที่โค้ดกำหนดนะ เป็น 8 บิต 10 บิต 12 บิต แล้วก็ 16 บิต สูตรที่ใช้ในการคำนวณของ ADC value ก็คือ ADC value เท่ากับ Vin คือแรงดันไฟที่จ่ายให้ LED หารด้วย Vref หรือ V reference คือแรงดันไฟสูงสุดที่จ่ายให้บอร์ดหรือวงจร คูณด้วย ADC resolution เมื่อแทนค่านะครับในแต่ละคำสั่งของ analogReadResolution 10 12 16 แล้วก็ 8 ใน Serial Monitor นะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นตามนี้ ข้อความ ADC 10 บิต วงเล็บ default ก็จะได้ 1023 มันก็คือค่าสูงสุดของ ADC 10 บิต ต่อมาวรรค 12 บิต ก็จะเท่ากับ 4059 ก็คือค่าสูงสุดของ ADC 12 บิตเหมือนกัน ต่อมา 16 บิต เท่ากับ 65,535 ก็เป็นค่า ADC สูงสุด สุดท้ายก็เป็นข้อมูล 8 บิต ก็เท่ากับ 255 จะเห็นได้ว่านะครับหลังจากที่ analog read resolution เปลี่ยนค่าไป 10 12 16 แล้วก็ 8 บิต ค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าสูงสุด เพราะว่าเรา fix เอาไว้ว่า V in เท่ากับ V left ดังนั้นทุกคำสั่งก็จะได้ค่าสูงสุด มาดูตัวอย่างโค้ดนะครับ การใช้คำสั่ง analogWriteResolution ภาพรวมของโค้ดนะครับ ก็คือการอ่านข้อมูล analog แล้วก็เขียนออกไปเป็นดิจิตอล ในฟังก์ชัน setup นะครับ ก็มีการกำหนด pin mode pin 11 12 13 type เป็น output ในฟังก์ชัน loop เริ่มจากการให้ค่า sensor value โดยฟังก์ชัน analogRead ที่ pin A0 ผมขอ fix ค่าตรง sensor value นะครับว่าให้เป็น 512 พื้นฐานของการอ่านข้อมูลก็จะเป็น ADC 10 บิต ดังนั้นค่าสูงสุดก็คือ 1023 มาในบรรทัดที่ 18 นะครับ analogWriteResolution แล้วก็ให้พารามิเตอร์เป็น 8 ก็หมายถึงกำหนดให้เขียนแบบ 8 บิต ซึ่งเป็นค่า default อยู่แล้ว ในที่นี้เขาจะเขียนออกไปเป็น PWM บรรทัดที่ 19 analogWrite 11 ก็คือสั่งให้เขียนข้อมูลแบบ analog ไปที่ pin 11 แล้วมีการใช้คำสั่ง map เพื่อเปลี่ยนค่าสเกลจาก 0 ถึง 1023 ไปเป็น 0 ถึง 255 คือเปลี่ยนจาก ADC ขนาด 10 บิต ไปเป็น ADC ขนาด 8 บิต คำสั่ง map ก็คือเป็นการปรับสเกลใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเลขที่อยู่ณปัจจุบันนะจากขอบเขตหนึ่งไปเป็นอีกขอบเขตหนึ่ง โดยใช้หลักในการเปรียบเทียบที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของขอบเขตเก่าและก็ขอบเขตใหม่ ซึ่งอาจเป็นการเพิ่มหรือลดขอบเขตก็ได้ แต่ว่าค่าที่ได้ก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ จากตัวอย่างนะครับ ถ้า sensor value เท่ากับ 512 เมื่อเทียบกับ range นะครับขอบเขตแรกนะครับก็คือ 0 ถึง 1023 มันคือ 50%แล้วจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนค่าใหม่ไปเป็นของ 8 บิต ก็คือ 0 ถึง 255 ดังนั้น 50%ของ 255 ก็ประมาณ 128 นะครับ ดังนั้นค่าที่จะเขียนไปที่ขา 11 มันก็คือ 128 จากที่เราอ่านค่าได้มา sensor value เท่ากับ 512 จะถูก map เปลี่ยนค่าใหม่ไปเป็น 128 มาดูในเรื่องของ Vin นะครับ กระแสไฟที่จ่ายให้กับอุปกรณ์ เมื่อเราอ่านค่าได้ที่ 512 ผม fix ค่าเป็น Vref 5 โวลต์ ใน 10 บิต จะได้ Vin เท่ากับ 2.5 โวลต์ เมื่อเรา map ค่านะครับไปเป็น 8 บิต อ่านได้ค่าได้ 128 Vin ก็ยังมีค่าเท่ากับ 2.5 เท่าเดิมนะครับ ดังนั้นการ map จะเปลี่ยนจาก 10 บิตไปเป็น 8 บิต หรือเป็นขอบเขตไหนนะครับ ค่าเปอร์เซ็นต์ยังคงเท่าเดิม แล้วก็ไม่ทำให้ Vin มีการเปลี่ยนแปลง มาดูตัวอย่างต่ออีกนิดนึงนะครับคำสั่งของ analogWriteResolution นะครับ ในบรรทัดที่ 26 นะครับ สั่งให้ analogWriteResolution นะครับ พารามิเตอร์ใส่ไป 12 ก็คือให้เขียนข้อมูลแบบ 12 บิต แล้วก็บรรทัดที่ 27 ก็สั่งให้ analogWrite นะครับ ขาที่ 12 แล้วก็มีการ map ค่าของ sensor value โดยขอบเขตเดิมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 0 ถึง 1023 และไปขอบเขตใหม่ ก็เป็นของ 12 บิตนะครับ 0 ถึง 4095 เมื่อมีการ map ใหม่นะครับ เหมือนเดิมก็คือ sensor value นะครับ มีค่าเท่ากับ 512 เป็น 50% ของ 1023 ดังนั้นเมื่อ map ไปขอบเขตใหม่ก็คือ 0 ถึง 4095 50% ของ 4095 นะครับ ก็คือค่าใหม่ที่จะเขียนไปในพิน 12 หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะพอให้เห็นภาพในเรื่องของการใช้คำสั่ง analogReadResolution และคำสั่ง analogWriteResolution แถมด้วยคำสั่ง map นะครับ หากเนื้อหาในคลิปมีการนำเสนอข้อมูลที่ผิด หรือผมพูดอะไรผิด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผู้รู้ท่านใดต้องการให้ความรู้กับผม หรือต้องการชี้แนะสิ่งใด สามารถพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ได้นะครับ เพื่อผมจะได้นำไปปรับปรุงคลิปในโอกาสต่อไป หรือจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจแวะเวียนมีโอกาสมาดูคลิปนี้ ขอขอบคุณล่วงหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเนื้อหา EP นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หากชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับผู้อื่นนะครับที่สนใจในเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ